แนว club style แนวซิ่งเนี่ยแนวถูกใจวัยรุ่นเราก็ทำนะครับคันนี้เป็นรถของพี่จ๋านะครับอีกคันหนึ่งก็เป็นรถของพี่ก๊อฟนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าและบริการต่างๆภายในร้าน Benzol Cycle ของเราครับผมวันนี้ครับผมจะพามาดู 2 คันนี้นะครับก็คือร้านเราเนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะแนว chopper อย่างเดียวแนว club style แนวซิ่งเนี่ยแนวถูกใจวัยรุ่นเราก็ทำนะครับก็ทั้ง 2 คันนี้ก็เป็นรถที่ทำทั้งคันที่ร้านเรานะครับเริ่มจากคันแรกก็เป็นคันด้านขวามือของผมเนี่ยเป็น Harley-Davidson Street Bob นะครับปี 2022 ส่วนคันด้านซ้ายมือของผมคันนี้เป็น Road Glide ครับปี 2021 คันนี้นี่ ทั้งคันที่ร้านเราเหมือนกันเดี๋ยวรายละเอียดของแต่ละคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ มาถึงช่วงด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับคันนี้ก็เริ่มจากด้านบนก่อนเลยก็มีการเปลี่ยนแฮนด์นะครับแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ที่ทางร้านเราผลิตขึ้นมานะครับเป็นแฮนด์ยกประมาณ 2.5 นิ้วแล้วก็มีขนาดเท่ากันทั้งหมดคือ 1 นิ้วนะครับทำสีด้วยระบบ powder coating นะครับเป็นสีดำเงาด้านบนนะครับก็ยังมีไฟเลี้ยวของ DAC นะครับรวมไปถึงกั้นเบรกกั้นคลัตช์ one finger นะครับถัดมาเป็นตุ๊กตาแฮนด์ของ Thrashin นะครับ เป็นตรงรุ่นสำหรับ Street Bob นะครับมีช่องใส่เรือนไมล์อยู่ด้านนี้เดี๋ยวผม insert รูปให้ดูนะครับว่าเวลาเปลี่ยนใส่ตุ๊กตาแฮนด์ Thrashin แล้วเนี่ยไอช่องใส่เรือนไมล์หน้าตาจะเป็นยังไง นะฮะขยับลงมาถึงด้านล่างนี้ก็มีกันล้มของทางร้านเราเองนะครับใส่กับเฟรม Softail ได้นะครับ Softail ที่เป็นล้อเล็กใส่ได้ทุกรุ่นนะครับรวมไปถึงด้านหลังนี้ก็ยังมีพักเท้าของยี่ห้อ Ciro นะครับตัวพักเท้าตัวนี้เนี่ย ใส่แล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึก ขับขี่ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ทางตรงหรือการเข้าโค้งนะครับรวมไปถึงด้านหลังนี้ที่ท้ายรถนะครับก็ยังมีการใส่ตัวโหลดโช้คหลังนะครับก็พอดีพี่เจ้าของรถท่านนี้เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะครับพี่จ๋าเราต้องขอขอบคุณพี่จ๋ามากๆที่ไว้ใจในงานให้บริการของร้านเรานะฮะเลือกนำรถเข้ามา service กับเราเนี่ยทั้งคันเลยแล้วก็มีการติดตั้งตัวโหลดโช้คหลังเพื่อให้การใช้งานการขับขี่เนี่ยเหมาะสมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Road Glide คันข้างๆกันว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยคันนี้นี่ทำไปแล้ว2คลิปนะฮะจะมีคลิปที่รอบแรกที่มาทำ stage 1แล้วก็มีคลิปทำ stage 2แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มเติมของแต่งอัปเกรดเข้าไปหลายชิ้นเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเพิ่มอะไรไปบ้างครับ มาถึง Road Glide คันนี้กันบ้างนะครับคันนี้เป็นรถของพี่ก๊อฟจากกลุ่มดาวเทานะครับก็ขอขอบคุณพี่ก๊อฟที่ไว้ใจในงานให้บริการของร้านเรานะครับเลือกนำรถเข้ามา service ติดตั้งของแต่งโอ้โห modify stage 2ก็ทำที่ร้านเราจูนก็จูนที่ร้านเรานะครับคันนี้วันนี้รายการที่เพิ่มเติมก็คือตัวนี้เลยครับเป็นตัวตุ๊กตาแฮนด์กับแฮนด์ของยี่ห้อ ODI ตุ๊กตาแฮนด์นะครับเป็นสีทองเพื่อให้เข้ากับตัวพักเท้านะครับการจัดเก็บสายไฟก็เป็นไปตามมาตรฐานตามระเบียบของร้านเรานะครับรายการเพิ่มเติมที่ด้านล่างนี้ก็ยังจะมีท่อของยี่ห้อ TAS นะครับแล้วก็มี cam cover ด้านนี้เลยนะครับเป็นฝาใสโชว์ตัวเฟืองนะครับของยี่ห้อ TAS เช่นกัน แล้วก็ยังจะมีการเปลี่ยนไฟเลี้ยวหน้าวันนี้นะครับที่เข้ามาใช้บริการนี่ก็จะมีไฟเลี้ยวหน้าด้านนี้นะครับเป็นของยี่ห้อบาจาพร้อมขาจับนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู นี่ครับผม มันจะติดเป็นไฟ daylight ด้วยลักษณะนี้เลยสวยงามส่องสว่างนะครับใช้งานในเวลาเดินทางไกลในเวลากลางคืนได้อย่างสะดวกสบายแน่นอน ยังไงก็ตามผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อของร้านเราไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ Line Official Instagram YouTube Channel แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะเดินทางมาที่ร้านเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Google Map ครับ แล้วก็พิมพ์ search ได้เลยครับผม Benzol Cycle ก็จะขึ้น location ของร้านเรา ก็ถ้ามาไม่ถูกยังไงรบกวนสอบถามได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของรถ 2 คันนี้นะครับ ก็คันนี้เป็นรถของพี่จ๋านะครับ อีกคันหนึ่งก็เป็นรถของพี่ก๊อฟนะครับ ที่ไว้ใจในงานให้บริการนำรถเข้ามา ใช้บริการที่ร้านเรานะครับทำกับเราเนี่ยหลายอย่างมากเลยทั้ง2คันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ขับยากขับยากเดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่ตัวเดิม
มันจะนิ่งขึ้น มากเลยครับ นี่นะนี่นะ